รวมเรื่องแม่ท้องสุดแปลกทั่วมุมโลก ที่ฟังแล้วต้องร้อง โอ้โห เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง อย่ารอช้ามาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ เรื่องมหัศจรรย์ที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งในวันนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวของแม่ท้องสุดแปลกถึง แปด อันดับทั่วทุกมุมโลก จะมีเรื่องแปลกแหวกแนวยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง คุณแม่ที่คลอดลูกตัวจิ๋วที่สุด นางมหายาบินชิก คือคุณแม่ที่คลอดลูกที่มีขนาดตัวและน้ำหนักน้อยที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งลูกมีน้ำหนักเพียง สองร้อยสี่สิบสี่ กรัมเท่านั้น ทารกคนนี้มีอายุในครรภ์แค่ ยี่สิบห้า สัปดาห์และ หก วันเท่านั้นค่ะ และขนาดตัวของลูกมีเพียงแค่หนึ่งฝ่ามือเท่านั้นค่ะ สอง คุณแม่สุดหล่อคนแรก สาวสุดหล่อที่มีชื่อว่าโทมัส บีตี้ เขาได้ทำศัลยกรรมและใช้ฮอร์โมนเพศชายมาตลอดตั้งแต่ สิบ ขวบ และเมื่อเขาแต่งงานมีภรรยาแล้ว ซึ่งภรรยาของเขาไม่สามารถมีลูกได้ค่ะ เขาจึงตัดสินใจเป็นคนตั้งท้องเอง ด้วยการรับสเปิร์มมาจากข้างนอกเข้าสู่ร่างกายค่ะ สาม แม่ท้องที่มีอายุน้อยที่สุด เชื่อไหมคะว่าแม่ท้องที่อายุน้อยที่สุดในโลกมีอายุเพียง ห้า ขวบเท่านั้น สาวเปรูที่มีชื่อว่าลินาเมดินา ซึ่งในตอนนั้นเธอคิดว่าเป็นเพียงเนื้องอกที่ท้อง แต่กลับพบว่าได้ตั้งครรภ์แล้วถึง เจ็ด เดือน และเธอก็ยังคลอดลูกชายออกมาที่มีสุขภาพดีปลอดภัยอีกด้วยค่ะ สี่ คุณแม่ที่ตัวเตี้ยที่สุด มาพบกับคุณแม่ตัวจิ๊ดริดด้วยความสูงเพียง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เธอมีชื่อว่า สเตซี่ เฮอร์รัน และเป็นที่เป็นห่วงสำหรับทางการแพทย์พอสมควรค่ะ แต่เธอก็สามารถตั้งครรภ์ได้ถึง สาม คน และยังคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ห้า คุณแม่ที่มีลูกเยอะที่สุด ตัดภาพมาที่ประเทศรัสเซียกันค่ะ เพราะสถิตินี้ได้ตกมาที่คุณแม่ชาวรัสเซียที่มีลูกถึง หกสิบเก้า คน ตั้งท้องมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ครั้ง แฝดสอง สิบหก ครั้ง และแฝดสาม เจ็ด ครั้ง แฝดสี่ สาม ครั้งด้วยกันค่ะ นับว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกเยอะที่สุดเลยค่ะ หก คุณแม่ที่มีลูกแฝดและแก่ที่สุด ผู้หญิงแก่ก็สามารถตั้งท้องลูกแฝดได้เหมือนกันค่ะ นางโอมกาลีพันวา เธอได้ตั้งท้องลูกแฝดเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี กับสามีของเธออายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ เรียกได้ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นจริงๆค่ะ เจ็ด คุณแม่ที่มีลูกอายุห่างกันที่สุด คุณแม่ที่มีชื่อว่า อลิซาเบธ แอน บัตเทิล มีลูกสาวคนแรกตอนอายุ สิบเก้า และมีลูกชายอีกคนเมื่ออายุ หกสิบ ค่ะ ซึ่งลูกทั้งสองคนมีอายุห่างกันถึง สี่สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียวค่ะ และมาถึงอันดับสุดท้าย อันดับที่ แปด คุณแม่ที่มีลูกตอนแก่ที่สุด คุณแม่ชาวอินเดีย ราโจเดวิโรฮาน เธอทำให้โลกเห็นว่าสามารถตั้งท้องได้เมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นเป็นลูกชายที่เธอรอมานานอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแม่ท้องสุดแปลกที่เราได้รวบรวมมาเล่าให้คุณแม่ฟังกันค่ะ ถ้าใครมีเรื่องที่แปลกไปกว่านี้ ลองมาแชร์กันใต้คลิปนี้ดูนะคะ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย